ก่อนรับชม ขอฝากพี่น้อง ช่วยกดติดตาม กดหัวใจเป็นกำลังใจให้พวกเรามีแรงเล่าเรื่องราวความเข้มข้นแบบนี้ต่อไปด้วยนะคะ คืนนี้เราจะขอพาคุณย้อนกลับไปที่บ้านไม้เก่าแก่ริมคุ้งน้ำ บ้านที่ครั้งหนึ่งเคยเต็มไปด้วยความอบอุ่น บัดนี้กลับถูกปกคลุมด้วยความอาดูรและไอเย็นเยียบที่แฝงมากับลมยามค่ำคืน ยามค่ำคืนบนคุ้งน้ำ เงาไม้ใหญ่ทอดยาวทาบทับบ้านไม้เก่าแก่ของตระกูลสิงห์ คืนนี้เป็นคืนที่เจ็ดของการสวดอภิธรรม แต่ความเศร้าโศกไม่ได้ปกคลุมเท่ากับความตึงเครียดที่แขวนอยู่กลางอากาศ กลิ่นธูปควันเทียนคละคลุ้งไปทั่วคุ้งน้ำยามค่ำคืน ไอแสงก้มหน้าร้องไห้ และความอาดูรก็ถูกทำลายด้วยเสียงฝีเท้าของไอเมฆพี่ชายคนโต ที่มาพร้อมกับอิง ภรรยาผู้ประโคมเครื่องประดับทองจนวาววับ ไอแสง พ่อพระเอกผู้กตัญญูมัวแต่นั่งกอดศพจนลืมโลกไปแล้วหรือไง ยังไม่ได้คุยกันเรื่องสำคัญเลยนะ เมฆตวาด แสงเงยหน้าขึ้นมองพี่ชาย ดวงตาแดงก่ำ เรื่องสำคัญอะไรของพี่วะพี่เมฆ พ่อเพิ่งจากไป พี่จะให้ข้าคุยเรื่องที่ดินตอนนี้เนี่ยนะ แล้วจะให้คุยตอนไหน กูกลับมาจากเมืองกรุง เสียงานเสียการไปเยอะแยะ ที่นาสามผืนมันเป็นมรดกที่ใหญ่ที่สุด กูมีหนี้ต้องใช้ มึงเข้าใจไหมไอ้แสง นางนวลน้องสาวคนกลางเดินเข้ามาสมทบ พ่อไม่ได้ทำพินัยกรรมไว้ ที่ดินก็ต้องตกเป็นของลูกทุกคน ขายแล้วแบ่งเงินน่าจะยุติธรรมที่สุด อีทองเมียของแสงทนไม่ไหว แต่พ่อใหญ่รักที่นาเหมือนชีวิต พี่แสงก็ดูแลมาตลอด ถ้าขายไป แล้วพี่แสงกับลูกจะเอาอะไรกินละจ๊ะ ข้ากับลูกคงแย่แน่ อิงหัวเราะยังดูถูก โอ้ย อีทอง นี่มันที่ดินราคาเป็นสิบล้าน แล้วไอ้ที่ว่าดูแลน่ะ ฉันได้ยินมาว่า ไอ้แสงแอบยักยอกเงินพ่อไปซื้อยาแพงๆนะจริงไหม คนเห็นแก่ตัวแบบนี้ไม่สมควรได้อะไรหรอก แสงลุกขึ้นยืนด้วยร่างกายสั่งเทา อีอิง เอ็งใส่ร้ายข้า เอ็งไม่เคยกลับมาดูพ่อแม้แต่วันเดียว เอ็งไม่มีสิทธิ์พูด พอได้แล้วไอ้แสง เมียกูแค่พูดตามที่ชาวบ้านเขาเหลาลือ ดีที่สุดคือขายแล้วจบเรื่อง ในที่สุด แสงถูกบีบให้รับที่ดินผืนสุดท้าย ซึ่งเป็นที่ดินดอน น้ำไม่ถึงและถูกขับไล่ออกจากบ้าน บ้านหลังนี้ อิงเขาจะให้แม่เขามาอยู่ ไอ้แสง มึงพาเมียพาไปอยู่ที่อื่นเถอะ ที่ดินผืนเดียวที่อยู่ท้ายทุ่งนั่นน่ะ ก็ถือว่าเป็นบุญหัวมากแล้ว แสงทรุดตัวลงคุกเข่า พี่เมฆ ข้าขอร้อง ข้าขอแค่ที่นาผืนเดียว ผืนที่ติดคลองชลประทาน ข้าจะทำนาเลี้ยงลูก ข้าไม่ขอส่วนแบ่งบ้านนี้เลย อิงหัวเราะเยาะ <laughs> โอ้ย น่าสมเพช ไอ้แสงคุกเข่าเหมือนหมาขอข้าวกินเลยนะ ที่ดินผืนนั้นมันทำเงินได้มากที่สุด จะบ้าหรือไงที่จะให้ไอ้คนจนอย่างมึงไปทำกิน ลุกขึ้น นางใช้รองเท้าส้นสูงเขี่ยไหล่ของแสงอย่างจงใจดูถูก แสงลุกขึ้นยืนอย่างช้าๆ ดวงตาแห้งผาก แต่เต็มไปด้วยเพลิงแค้น พวกเอ็งจำไว้ พวกเอ็งมันไม่มีจิตสำนึก พ่อเคยพูดไว้ว่า ที่ดินผืนนี้มีอาถรรพ์ ใครที่โลภ ใครที่คิดชั่วช้า จะฉิบหาย ข้าไม่ได้สาปแช่งนะ ข้าแค่พูดถึงกฎแห่งกรรม ที่กำลังจะมาถึงพวกเอ็ง แสงหันหลังเดินจากไป สองสัปดาห์ต่อมา แสงและครอบครัวต้องย้ายมาอยู่ในกระท่อมผุพังปลายทุ่ง ที่นาของเขาแห้งผากแตกระแหง เพราะเมฆตั้งใจขุดคันดินกั้นน้ำจากคลองชลประทาน อีกคำน้อย ลูกสาวตัวเล็ก เริ่มมีไข้สูง จากการดื่มน้ำขุ่นในบ่อท้ายกระท่อม แสงไร้หนทาง เขากลับไปยังบ้านใหญ่ คุกเข่าลงต่อหน้าพี่ชาย พี่สาว และพี่สะใภ้ พี่เมฆ พี่อิง พี่นวล ข้าขอร้อง ขอแค่น้ำให้ลูกข้าได้ดื่มสักหน่อย ลูกข้าไม่สบายแล้วพี่ ได้โปรดเห็นแก่เป็นพี่น้องเถอะนะ แสงร้องขอด้วยเสียงที่สั่นเครือ อิงยิ้มเยาะ <laughs> กูจะเอาน้ำไปไว้ล้างตีน ไม่ได้เอาไปแจกทาน ไอ้คนจน อิงเดินเฉิดหน้าลงมาใกล้ น้ำเหรอ ลูกไอ้แสงไม่สบาย ก็เพราะตัวของมันเอง พี่เมฆ ตอนที่ฉันแต่งงานกับพี่ พี่ต้องสร้างเนื้อสร้างตัว ไม่ใช่มานั่งงอมืองอเท้าดูแลพ่อแม่ไม่หางานทำ เหมือนไอ้ขี้แพ้ เอ็งพูดอะไร ลูกข้าป่วยเพราะเอ็งกั้นน้ำไม่ให้มาถึงนาข้า อิงทนไม่ไหว นางใช้เท้าที่สวมรองเท้าหนังราคาแพง เขี่ยที่ไหล่ของแสงอย่างแรงสองสามครั้ง หุบปากนะ ไอ้แสง ไอ้คนไม่มีสมอง ถ้าลูกมึงตาย ก็เพราะพ่ออย่างมึงมันไม่รู้จักเจียมตัว ลุกขึ้นแล้วไสหัวไปซะ แสงลุกขึ้นยืนอย่างช้าๆ ใบหน้าเปื้อนโคลนเต็มไปด้วยความเจ็บปวดที่แสนสาหัส จำไว้ สิ่งที่พวกเอ็งทำกับลูกข้า ข้าจะให้พื้นดินนี้เป็นพยาน ข้าจะขอให้เวรกรรมตามสนองพวกเอ็งเอง คืนนั้นเอง อีทองได้ค้นพบจดหมายที่พ่อผัวซ่อนไว้ในหีบไม้เก่า จึงรีบนำไปให้ผัว ใจความระบุว่า มึงมันคนซื่อตรง ไม่ทันเล่ห์เหลี่ยมใคร กูมีสมบัติสุดท้ายเป็นโฉนดผืนใหญ่ที่กูซ่อนไว้ มันอยู่ในไหใบเก่า ที่กูเอาไปฝังไว้ใต้ศาลพระภูมิเก่าหลังบ้านใหญ่ ถ้าวันไหนมึงจนตรอกจริงๆ ให้มึงไปเอามันมาสู้เพื่อตัวเองนะลูก นี่แหละทอง นี่แหละทางสู้ของข้า ข้าจะเอาคืนให้หมดทุกอย่าง แสงกำจดหมายแน่น แสงย่องเข้าไปที่บ้านใหญ่ในยามค่ำคืน ขณะขุดดินใต้ศาลพระภูมิเก่า เขาได้ยินเสียงอิง กระซิบกับเมฆว่า พี่เมฆ ถ้าพี่กลัวไอ้แสง พี่ก็แค่กำจัดมันไปให้พ้นทางซะ แสงรู้สึกเลือดเย็นเฉียบไปทั้งร่าง เขาขุดลึกลงไปจนสัมผัสถึงไหดินเผาเก่า ภายในไหคือห่อผ้าดิบที่บรรจุโฉนดที่ดินขนาดใหญ่ ขณะที่เขากำลังคลานหนี นางนวลก็เปิดประตูออกมาพร้อมไฟฉาย ไอ้ ไอ้แสง มึงเข้ามาในบ้านทำไม มึงจะมาขโมยอะไร นางนวลกรีดสุดเสียง แสงกระโจนเข้าใส่เพื่อเปิดทางหนี ก่อนจะกระโดดข้ามรั้วหลบหนีไปพร้อมกับโฉนดในมือ อิง รีบไปดูที่ศาลพระภูมิเก่า พี่เมฆ แย่แล้ว ไอ้แสงมันไม่ได้มาขโมยเงิน มันต้องมาเอาอะไรบางอย่างที่สำคัญกว่านั้นแน่ แสงกลับมาถึงกระท่อมพร้อมรอยถลอกบนใบหน้า เขาคลี่โฉนดให้เมียดู นี่คือโฉนดที่ดินผืนสุดท้าย นี่แหละ ความหวังของเรา ข้าจะไม่ใช่ไอ้คนจนที่ถูกเหยียบย่ำอีกแล้วทอง เช้ามืดวันต่อมา แสงพาอีทองไปขุดที่ดินดอนของเขา ตามแผนที่ที่พ่อใหญ่ทิ้งไว้ หลังจากการขุดอย่างบ้าคลั่ง พวกเขาก็พบกับน้ำบาดาลเก่าที่ผุดขึ้นมา น้ำมาแล้ว น้ำมาแล้วพี่แสง อีทองร้องไห้ออกมาด้วยความดีใจ <laughs> เห็นไหมว่าทอง สิ่งที่ธรรมชาติให้มา ใครก็กั้นไม่ได้หรอกทอง แสงหัวเราะทั้งน้ำตา ในขณะที่แสงเริ่มกอบกู้ผืนดินของตนเอง ที่บ้านใหญ่ของตระกูลสิงห์ ไอ้เมฆ มึงออกมาเดี๋ยวนี้นะ ถึงเวลาที่มึงต้องจ่ายกูแล้ว เสียงชายฉกรรจ์ตะโกนดังลั่น ชิบหายแล้ว พวกไอ้เสือ เจ้าหนี้นอกระบบ มันมาถึงนี่แล้วเหรอวะ ไอ้เมฆหน้าถอดสี ความโลภที่เร่งรีบเพื่อให้ได้เงินมาใช้หนี้ ได้นำพาหายนะมาสู่เมฆและอิง เร็วกว่าที่คิด การปรากฏตัวของโฉนดผืนใหญ่ที่ถูกซ่อนไว้โดยพ่อใหญ่ คือบุญที่แสงดูแลพ่อแม่ ความดีย่อมตอบแทนคนดีๆ และน้ำที่ผุดขึ้นจากดินดอน คือเมตตาที่บรรพบุรุษหยิบยื่นให้ลูกหลานที่กตัญญูที่ไม่มีใครช่วงชิงไปได้ แสงยืนมองที่นาของตนเองที่เริ่มมีชีวิตชีวา เขาตระหนักว่า มรดกที่แท้จริงของพ่อ ไม่ใช่เพียงมูลค่าของที่ดิน แต่เป็นไพ่ตายที่ทิ้งไว้ให้ลูกผู้ซื่อสัตย์ได้ทวงคืนศักดิ์ศรีของตนเอง ในขณะที่ความโลภของพี่ชายและพี่สะใภ้กำลังจะถูกผืนดินแห่งไฟแค้น กลืนกินทุกอย่างที่พวกเขารักอย่างช้าๆ ไอ้เมฆ มึงออกมาเดี๋ยวนี้นะ เสียงไอ้เสือ เจ้าหนี้นอกระบบ ตะโกนก้องมาถึงหน้าประตู ไอ้เมฆหน้าถอดสี พวกมันมาจริงๆแล้ววะ อิงวิ่งหน้าตื่นลงมาจากบ้าน พี่เมฆทำไงดี พวกมันเอาถึงตายแน่ ไอ้เสือและลูกน้องพังประตูเข้ามาในบ้าน เมฆกับอิงถอยร่นด้วยความหวาดกลัว ทันใดนั้น แสงเดินเข้ามาในบ้านอย่างองอาจ พร้อมถือโฉนดผืนใหญ่ในมือ หยุดก่อนไอ้เสือ แสงพูดเสียงดัง ไอ้เมฆมันมีเงินจ่ายมึงแน่โฉนดที่มันเอาไปจำนองนั่นน่ะ มันคือมรดกของข้าตระกูล อิงมองไปที่โฉนดในมือแสง ดวงตาเบิกกว้างด้วยความตกใจ นั่นมันโฉนดผืนใหญ่ ไอ้แสง มึงเอามาจากไหน มึงขโมยไปใช่ไหม อีอิง หุบปากเน่าๆของเองซะ แสงตวาดกลับอย่างเย็นชา นี่คือโฉนดที่ดินผืนที่ทำเงินได้มากที่สุด ไม่ใช่ผืนที่พี่เมฆเอาไปจำนองโง่ๆ แสงยื่นโฉนดให้ไอ้เสือ ไอ้เสือ มึงเอาโฉนดผืนนี้ไป ข้าจะรับผิดชอบหนี้แทนพี่ชาย ข้าจะไถ่ถอนที่ดินที่ถูกจำนองคืนมาเอง เมฆ อิง และนางนวล มองแสงอย่างไม่อยากเชื่อสายตาตนเอง ทำไม ทำไมมึงต้องทำอย่างนี้ด้วยไอ้แสง ทั้งที่พวกกูทำไม่ดีกับมึง เมฆถามด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ แสงยิ้มอย่างสมเพช เพราะข้ายังมีความเป็นคน และยังเห็นแก่ความเป็นพี่น้อง ไม่เหมือนพวกเองที่ตัดข้าอย่างเลือดเย็น พวกเองเอาที่นาดีๆไป แล้วให้ข้าเอาผืนดินที่แห้งแล้งไป ไปดูซะ ข้าขุดน้ำบาดาลเจอแล้ว ที่ดินผืนนั้นตอนนี้มีน้ำเต็มคลอง ข้าไม่ได้เป็นไอ้ขี้แพ้อย่างที่พวกเองดูถูกแล้ว ไอ้เสือรับโฉนดผืนใหญ่ไปจากมือแสง เมฆทรุดตัวลงกับพื้นอย่างหมดแรง อิงกรีดร้องด้วยความแค้นและอับอาย อีอิง มึงมันดิ่งใจมาร จิตใจมืดบอด ที่ดินที่ข้าไถ่ถอนคืนมา ข้าจะให้พี่เมฆกับพี่นวลแบ่งกันไปทำกิน ส่วนผืนที่ข้าได้จากพ่อ ข้าจะทำกินเอง ข้าไม่ต้องการสมบัติมากมายอะไร แสงพาอีทองเดินออกจากบ้านหลังใหญ่ พวกเขากลับไปที่กระท่อมปลายนา ที่ตอนนี้มีน้ำอุดมสมบูรณ์ แสงมองไปยังบ้านใหญ่ที่เคยเต็มไปด้วยความโลภ ตอนนี้เหลือแต่ความเงียบงัน มรดกที่แท้จริงของพ่อไม่ใช่เพียงมูลค่าของที่ดิน แต่เป็นไถ่ตายที่ทิ้งไว้ให้ลูกผู้ซื่อสัตย์ได้ทวงคืนศักดิ์ศรีของตนเอง ในขณะที่ความโลภของพี่ชายและพี่สาวกำลังจะถูกผืนดินแห่งไฟแค้น กลืนกินทุกอย่างที่พวกเขารักอย่างช้าๆ ความเงียบหนักอึ่งปกคลุมบ้านใหญ่มาหลายวัน ไอ้เมฆนั่งเหม่อมองพื้นไม้กระดานอย่างคนไร้วิญญาณ เขายังไม่กล้าเงยหน้ามองนางนวลผู้เป็นน้องสาวด้วยซ้ำ อิง นางยังคงกรีดร้องและทุบเข้าของอยู่ในห้องอย่างบ้าคลั่ง นับตั้งแต่ไอ้แสงเดินจากไป พร้อมกับศักดิ์ศรีที่สูงเกินกว่าจะเทียบได้ เมฆพยายามเปิดประตูเข้าไปหาเมีย แต่ถูกเสียงกรีดร้องตวาดกลับมา พี่เมฆ พี่มันโง่ โง่ โง่ ไอ้แสงมันเป็นใครกัน มันเอาความดีความชอบไปหมด แล้วพี่ล่ะ พี่เหลืออะไร เหลือแต่ความอัปยศ ฉันไม่มีวันอยู่ร่วมกับไอ้คนขี้แพ้อย่างพี่ พะอิง พี่ขอร้อง อย่าพูดอย่างนี้เลย เมฆพึมพำ หุบปากนะ ฉันจะกลับบ้าน ฉันจะไปจากที่นี่ พี่จะอยู่กับสมบัติอันน้อยนิดนี้ก็ตามใจ ฉันเกลียดไอ้แสง ฉันเกลียดผืนดินบ้าๆนี่ อิงตวาดลั่น และท้ายที่สุด อิงก็ทิ้งไอ้เมฆไว้กับหนี้ที่ได้รับการชำระแล้ว และความอัปยศที่ไม่มีวันล้างออก ส่วนนางนวล นางเดินลงมาที่ท่าน้ำ ดวงตาบวมช้ำจากการร้องไห้ เธอเห็นไอ้แสงกำลังช่วยอีทอง น้องชายและน้องสะใภ้ตักน้ำจากบ่อบาดาลใหม่ที่เจอบนที่ดินดอน
ส่วนนางนวล นางเดินลงมาที่ท่าน้ำ ดวงตาบวมช้ำจากการร้องไห้ เธอเห็นไอ้แสงกำลังช่วยอีทอง น้องชายและน้องสะใภ้ตักน้ำจากบ่อบาดาลใหม่ที่เจอบนที่ดินดอน นางนวลเดินเข้าไปหาแสงอย่างช้าๆ แสง แสงเงยหน้าขึ้นมองพี่สาว พี่นวล มีอะไรหรือเปล่า พี่มาขอโทษ นางนวลพูดด้วยเสียงที่อ่อนแรง ที่ผ่านมา พี่หลงผิด พี่เห็นแก่ตัว พี่คิดว่าเงินคือทุกอย่าง แต่สิ่งที่พี่ได้รับกลับมา คือความว่างเปล่า ช่างมันเถอะพี่นวล ข้าไม่ติดใจอะไรแล้ว แสงตอบ ไม่จริงหรอก พี่แมกเองก็สำนึกผิด แต่เขาไม่กล้ามาเผชิญหน้ากับมึง ที่ดินที่มึงไถ่ถอนคืนมาให้พวกเรา พี่ไม่กล้ารับมันไว้หรอกนะ นางนวลพูด แสงยิ้มอย่างอ่อนโยน พี่นวล รับมันไว้เถิด พ่อท่านให้ไว้ ก็เพื่อพวกเราได้อยู่ด้วยกัน ข้าได้ที่ดินผืนนี้มา ก็เพราะความเพียรของข้าเอง ข้าพอใจแล้ว แสงชี้ไปที่ที่ดินดอน ที่ตอนนี้เริ่มเขียวชอุ่ม ด้วยน้ำบาดาลที่เขาขุดพบ ที่ดินผืนนี้จะเป็นของข้า ส่วนบ้านหลังใหญ่ และที่นาผืนติดคลอง ขอให้พี่เมฆกับพี่นวลดูแลให้ดีที่สุด ไอ้เมฆเดินตามลงมา เขามายืนอยู่ด้านหลังนางนวล ดวงตาแดงก่ำ แสง พี่มันชั่ว พี่ไม่สมควรได้รับอะไรจากมึงเลย แสงเดินเข้าไปตบไหล่พี่ชายเบาๆ พี่เมฆ มรดกเลือดที่พ่อใหญ่ให้มา คือสายใยพี่น้องที่เราต้องดูแลกันต่อไปครับ เอเมฆก้มหน้าร้องไห้อย่างไม่อายใคร เขากลับไปทำงานบนผืนดิน อย่างขยันขันแข็งอีกครั้ง เขากับนางนวลต่างทำงานหนักเพื่อดูแลส่วนที่ได้รับมอบหมาย ส่วนไอ้แสง ยืนอยู่บนชานเรือนบ้านใหญ่ มองไปยังที่นาที่เขียวชอุ่มทั้งหมด เขากอดอีทองและลูกสาวที่อยู่ข้างกายอย่างอบอุ่น ไฟแค้นได้มอดดับไปแล้ว เหลือไว้เพียงสายน้ำแห่งความเข้าใจ และการให้อภัย ที่หล่อเลี้ยงผืนดินแห่งตระกูลสิงห์ให้กลับมาอุดมสมบูรณ์อีกครั้ง ไอ้แสง ได้บ้าน ได้ที่ดินคืนมาก็จริง แต่กว่าจะได้มา ก็ต้องแลกกับความเจ็บช้ำที่เกือบทำให้สูญเสียลูกเมีย และต้องเห็นพี่น้องแตกแยกกันจนแทบไม่เหลือความเป็นคน เรื่องราวของตระกูลสิงห์นี้ สอนให้เรารู้ว่า ความโลภเนี่ย มันเป็นเหมือนไฟ ที่เผาผลาญใจคนให้มืดบอด ยามที่มีลาภก็คิดว่านั่นคือความสุข แต่ยามที่ความโลภนั้นดับลง สิ่งที่เหลืออยู่ก็มีแต่รอยไหม้ และความว่างเปล่า มรดกที่แท้จริงของคนเรา ไม่ใช่มูลค่าของที่ดิน แต่คือจิตสำนึก และความรักที่มีต่อกันและกันจ้ะ
อย่างไรก็ตาม หากคุณต้องการให้มีเนื้อหาเพิ่มเติมในลักษณะบทส่งท้าย เพื่อเล่าเรื่องราวหลังจากที่ความขัดแย้งคลี่คลายลง และเน้นย้ำถึงผลลัพธ์ของการกระทำของตัวละครแต่ละคน จะสามารถเขียนต่อได้ดังนี้ค่ะ
หลายเดือนผ่านไป ความรุ่มร้อนที่เคยปกคลุมตระกูลสิงห์ได้จางหายไปตามกาลเวลา ที่นาที่เคยแห้งแล้งของไอ้แสง บัดนี้กลายเป็นผืนนาที่เขียวชอุ่ม ด้วยน้ำจากบ่อบาดาลที่พ่อใหญ่ทิ้งไว้ให้เป็นมรดกสุดท้าย อีทองและอีคำน้อย ลูกสาวตัวเล็ก มีรอยยิ้มที่สดใสอีกครั้ง แต่ที่บ้านหลังใหญ่ ร่องรอยบาดแผลยังคงอยู่ พี่เมฆกลายเป็นคนเงียบขรึม เขาลุกขึ้นทำงานแต่เช้าจรดค่ำใช้แรงงานกายเพื่อชดเชยความผิดที่เขาได้ทำลงไป วันหนึ่ง แสงเดินนำข้าวสารและปลาแห้งไปให้ที่บ้านใหญ่ เพราะรู้ว่าพี่เมฆยังไม่ได้เริ่มเก็บเกี่ยวผลผลิตอย่างเต็มที่ พี่เมฆ นี่ข้าเอาข้าวมาให้ แสงวางห่อผ้าลงบนชานเรือน พี่เมฆชะงักจากการขัดคราบตะไคร่น้ำบนบันได เขาไม่ได้หันมามองแสงตรงๆ ไม่ต้องหรอกแสง พี่รับไว้ไม่ได้หรอก รับไปเถอะพี่ ลูกหลานต้องกินต้องใช้ แสงพูดมีเสียงหนักแน่น ส่วนอิง ข้าได้ยินว่ามันกลับไปอยู่บ้านแม่แล้วใช่ไหม พี่เมฆพยักหน้าเบาๆ อืม นางไปแล้ว นางบอกว่าไม่ขออยู่กับคนขี้แพ้อย่างพี่ ช่างเถอะพี่เมฆ ความโลภมันก็เผาใจเขาจนไม่เหลืออะไรแล้ว แสงตอบอย่างเข้าใจ ส่วนเรื่องหนี้ข้าได้จัดการเรียบร้อยแล้ว ไอเสือมันไม่มายุ่งกับที่ดินของพวกเราอีกแล้ว นางนวลเดินออกมาจากในครัว ดวงตาของนางเต็มไปด้วยความอ่อนล้า แสง พี่กับพี่เมฆ เราคุยกันแล้ว เราตัดสินใจที่จะไม่ขายที่ดินผืนนี้อีกต่อไปแล้ว เราจะตั้งหน้าตั้งตาทำกิน เพื่อให้สมกับที่มึงได้ช่วยพวกเราไว้ ดีแล้วพี่นวล แสงยิ้ม ถ้าพวกเองมีอะไรขาดเหลือ ก็มาหาข้าได้นะ เราเป็นพี่น้องกัน ความสัมพันธ์ระหว่างพี่น้องไม่ได้กลับมาสนิทสนมเหมือนเดิมในทันที แต่สายใยที่เกือบขาดไป ได้ถูกผูกไว้ใหม่ ด้วยการกระทำที่บริสุทธิ์ของไอ้แสง และความสำนึกผิดที่แท้จริงของพี่เมฆและนางนวล อีทองเดินมาสมทบกับสามีที่กำลังจะกลับบ้าน พี่แสง ดูสิจ๊ะ นางชี้ไปที่ไอ้เมฆที่กลับไปขัดคราบตะไคร่น้ำต่อไปอย่างเงียบๆ เขากลับเป็นพี่เมฆคนเดิมแล้วนะพี่ แสงโอบไหล่เมียรัก อืม ทอง เขาว่าเขาดีกว่าเดิมด้วยซ้ำ บางทีมรดกเลือดที่พ่อให้มา อาจจะไม่ใช่ที่ดิน แต่คือบทเรียนที่ทำให้ทุกคนได้สำนึกในความดีงามที่หลงลืมไปจ้ะ แสงเดินจากบ้านหลังใหญ่ กลับไปยังกระท่อมของเขา ที่นั่นคือที่ที่เขาค้นพบความสุขที่แท้จริง ความสุขที่ไม่ได้วัดจากจำนวนเงินหรือขนาดของที่ดิน แต่วัดด้วยความสงบในใจและความรักในครอบครัว ความมั่งคั่งที่แท้จริงไม่ได้อยู่ในธนาคาร แต่อยู่ในหยาดเหงื่อที่รินไหลลงสู่ผืนดิน ที่เขาใช้ความเพียรพยายามฟื้นฟูมันขึ้นมาเอง ไอ้แสงสอนให้เรารู้ว่า มรดกที่แท้จริงของพ่อใหญ่ ไม่ใช่แค่โฉนดผืนใหญ่ที่ซ่อนไว้ แต่คือความเพียรที่ซ่อนอยู่ในผืนดินดอนที่แห้งแล้ง และจิตสำนึกที่บริสุทธิ์ของไอ้แสงเอง สิ่งเหล่านี้เป็นสมบัติที่ไม่มีใครปล้นไปจากเขาได้ ทรัพย์สินเงินทอง มันเป็นเหมือนยาพิษที่ทำให้คนเรามืดบอด อิงนางได้ทุกอย่างตามที่นางปรารถนา แต่สุดท้ายนางก็ต้องสูญเสียสิ่งที่สำคัญที่สุด นั่นคือความเคารพในตัวเอง และสุดท้ายก็ถูกทิ้งให้อยู่กับความอัปยศ ส่วนพี่เมฆต้องทนทุกข์กับความรู้สึกผิดที่รุนแรงกว่าการเป็นหนี้เสียอีก ในช่วงสุดท้าย ไอ้แสงเลือกที่จะไม่ตอบโต้ด้วยไฟแค้น แต่ตอบโต้ด้วยการให้อภัย การตัดสินใจไถ่ถอนที่ดินคืนให้พี่ชายและพี่สาว ไม่ใช่เพราะเขายอมแพ้ แต่เพราะเขารู้ว่า การให้อภัยคือสิ่งสำคัญที่สุด ที่จะช่วยดึงพี่น้องของเขาให้กลับขึ้นมาจากหลุมความโลภได้อีกครั้ง ค่ะ เรื่องราวของตระกูลสิงห์นี้ จึงสอนให้เรารู้ว่า ชีวิตคนเรา ความมั่งคั่งที่แท้จริง ไม่ได้วัดจากจำนวนเงินในธนาคาร แต่วัดจากความสงบสุขในใจ และสายใยที่ผูกคนในครอบครัวไว้ด้วยกันค่ะ และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้ค่ะ ถ้าชอบเรื่องเล่าที่เรานำมาฝาก อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ที่สำคัญที่สุด อย่าลืมกดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดเรื่องเล่าสนุกๆในครั้งหน้า แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ